ทำไม ทำไม
อะไร
ทำไม
อะไรครับ
Why ไงนี้
อ๋อ
Why
โอเคครับ
นี่เพราะว่าห้องนี้ครับเป็นห้อง Exclusive Lounge The Sneak แอบย่องส่องอสังหาวันนี้นะครับเราสองคนมาอยู่กันในย่านทองหล่อครับ
ครับ
ย่านนี้เนี่ยเรียกได้ว่าคึกคักทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยนะครับแล้วก็มีโครงการคอนโดมิเนียมเกิดขึ้นเยอะมากเลยครับวันนี้ครับเราสองคนจะพามาดูโครงการใหม่ในย่านนี้นะครับแล้วก็เป็นตึกเสร็จแล้วด้วยนะครับผมจาก
อืม
Real Asset ครับแล้วเขาก็บอกว่าเป็นโครงการระดับ Luxury โครงการแรกของเขาเลยนะครับผมกับโครงการที่มีชื่อว่า
อืม
LAVIQ Sukhumvit ห้าสิบเจ็ด ครับไปดูกันเลยครับ
ตำแหน่งที่ตั้งของโครงการนะครับ ตั้งอยู่ในซอยสุขุมวิท ห้าสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งอยู่ถัดจากซอยทองหล่อหรือสุขุมวิท ห้าสิบห้า มา หนึ่ง ซอย โดยตัวโครงการจะอยู่เข้ามาในซอยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ ถ้ารวมระยะเดินไป บี ที เอส ทองหล่อจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบ เมตรครับ ส่วนความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบนเส้นสุขุมวิท ในซอยทองหล่อ หรือว่าเอกมัย ก็จะมีทั้งห้างสรรพสินค้า ซูเปอร์มาร์เก็ต โรงพยาบาล แล้วก็ community mall อีกหลายแห่งเลยนะครับ เรียกว่าเป็นทำเลที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยครับ และตอนนี้นะครับพวกเราก็เดินมาถึงบริเวณปากซอยสุขุมวิท ห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นที่ตั้งของโครงการกันแล้วนะครับ
ครับ
จุดสังเกตก็คือที่ปากซอยเนี่ยจะมีส่วนของโรงแรมมาริออตตั้งอยู่นั่นเองนะฮะ
ใช่
แล้วก็เมื่อสักครู่เนี่ยเราเดินมาจาก บี ที เอส ทองหล่อนะ ข้ามทางม้าลายมานะฮะ ระยะทางสั้นๆระหว่างทางเนี่ยเราก็จะเจอทั้งร้านอาหาร
อืม ครับ
มีทั้งอาหารไทย อาหารญี่ปุ่น แล้วก็มีถึงมินิมาร์ทอย่างเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ด้วยนะครับ
อืม และจากตรงนี้นะครับจะสังเกตว่าเขามีการสร้างสกายวอล์คครับเชื่อมมาจาก บี ที เอส ทองหล่อนะแล้วก็มาสิ้นสุดเนี่ยตรงปากซอยสุขุมวิท
ครับผม อืม
ห้าสิบเจ็ด ตรงนี้เลยครับผมซึ่งจุดประสงค์หลักจริงๆของตัวสกายวอล์คตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็คือเพื่อที่จะให้เดินเชื่อมมายังตึกออฟฟิศแห่งใหม่ในย่านนี้ก็คือตึก
ครับ อืม
ที วัน นั่นเองอยู่ฝั่งตรงข้ามซอยห้าสิบเจ็ด
อ๋อ ของคุณตัน คุณตัน
ใช่ครับของคุณตันนะครับผมแล้วก็ส่วนตัวโครงการเราเนี่ยจะอยู่ในซอยสุขุมวิท ห้าสิบเจ็ดนะครับซึ่งลักษณะของซอยเนี่ยนะครับจะเป็นถนนสองเลน
ครับ ครับผม
รถสามารถวิ่งสวนกันได้แต่ว่าด้านในเนี่ยจะเป็นซอยตันนะครับ
เนี่ยตึกเป็นของคุณตัน นี่ก็ซอยตันอีกเหรอ
ไม่ใช่อันนี้เป็นซอยลักษณะเป็นซอยตันเฉยๆ
อ๋อ ไม่ใช่ซอยของคุณตันนะ
นะครับซึ่งความเป็นซอยตันเนี่ยคุณผู้ชมมันจะมีทั้งข้อดีข้อเสีย
ครับ
อย่างข้อเสียเนี่ยคือหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าอาจจะไม่ได้สามารถเชื่อมโยงไปยังซอยอื่นๆหรือว่าถนนอื่นๆได้นะครับแต่ว่าก็มีข้อดีที่แลกมาก็คือว่าจะเป็นซอยที่ไม่มีรถวิ่งเข้าออกพลุกพล่านก็จะมีความเป็นส่วนตัวมากกว่านะครับส่วนตัวโครงการเนี่ยเราเดินเข้าไปประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรก็ถึงแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับ
ทองหล่อได้ ครับผม
โครงการ LAVIQ Sukhumvit ห้าสิบเจ็ด เป็นคอนโดมิเนียม high-rise สูง สามสิบสาม ชั้น หนึ่ง อาคารนะครับ อยู่บนที่ดินขนาดประมาณ สอง ไร่ครับ มีจำนวนยูนิตพักอาศัย สองร้อยสามสิบห้า ยูนิต สามารถจอดรถได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมซ้อนคันนะครับ ซึ่งจะมีพื้นที่จอดรถแบบซุปเปอร์คาร์อีก แปด คันรวมอยู่ในนี้ด้วยครับ สำหรับห้องพักอาศัยของโครงการนี้นะครับจะมีอยู่ ห้า ประเภทหลักๆด้วยกันครับ โดยจะมีขนาดพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ห้อง one bed ขนาดประมาณ สี่สิบสอง ตารางเมตรนะครับ ไปจนถึงห้องเพนท์เฮาส์ขนาดประมาณ สามร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางเมตรครับ
เข้ามาด้านในอาคารกันแล้วนะครับผมที่ชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นส่วนของพื้นที่ส่วนกลางทั้งหมดเลยนะฮะโดยส่วนแรกที่เราเข้ามาเนี่ยจะเป็นส่วนที่มีชื่อว่า Lobby Foyer นั่นเองนะครับอย่างขวามือผมเนี่ยจะมีส่วนของเคาน์เตอร์
ครับ
reception อยู่นะฮะก็จะมีส่วนของ
อืม
concierge ที่คอยรับบริการเรื่องราวต่างๆให้กับลูกบ้านด้วยนะครับโดยพื้นที่นี้นะครับจะออกแบบเป็นห้องเพดานสูง ห้าจุดห้า เมตรนะครับให้ห้องดูสูงโปร่งสบายตานะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยพื้นกับผนังด้วยวัสดุหินธรรมชาติทั้งหมดเลยอย่างที่พื้นเนี่ยจะเป็นส่วนของหินอ่อนสีขาว white Venato สลับกับตัว copper bronze ครับแล้วก็ที่เสาเนี่ยจะใช้เป็นหินอ่อนสีดำอย่าง black Marquina ครับ แล้วก็ที่ด้านหลังที่อยู่ติดกันนะครับจะเป็นส่วนของห้องอ่านหนังสือนั่นเองนะครับซึ่งด้านในเนี่ยเขาจะออกแบบเป็นห้องเพดานสูงเช่นเดียวกันนะครับเขาจะมีการแยกมุมต่างๆเป็นมุมโต๊ะที่นั่งโต๊ะนั่งอ่านหนังสือตามมุมต่างๆแล้วตรงกลางเนี่ยจะมีโต๊ะกลางขนาดใหญ่ให้เราสามารถมานั่งทำงานได้ด้วยนะฮะและที่ห้องนี้ติดกันเนี่ยจะมีส่วนของห้อง
ครับ อืม ครับ
meeting room ซึ่งลูกบ้านเนี่ยสามารถมานั่งคุยงานจัดประชุมแยกความเป็น
อืม
private ได้ด้วยครับ
สำหรับคอนเซปต์ในการออกแบบโครงการนี้นะครับพี่ปั้นเขาใช้คำว่า glamorously inspired by Fendi Casa ครับซึ่ง
ครับ
Fendi Casa เนี่ยนะครับเป็นแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ที่เขานำเข้ามาจากประเทศอิตาลีเป็นแบรนด์ชั้นนำของที่นั่นเลยนะครับผมซึ่งแบรนด์นี้จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือเรื่องของความประณีตความหรูหราแล้วก็เป็นการนำเอาพวกแฟชั่นต่างๆเนี่ยเข้ามาใช้ในการออกแบบเฟอร์นิเจอร์ต่างๆด้วยนะครับซึ่งโครงการนี้ครับเขาก็ได้เอาแบรนด์นี้มาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบโครงการทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลยนะอย่างภายนอกเนี่ยนะครับเราจะสังเกตได้ว่าเขามีการใช้
อืม ใช่ อืม ครับ อืม
pattern ต่างๆในการตกแต่งเรื่องของรูปด้านต่างๆของอาคารนะครับไปจนถึงตัวยอดอาคารนะครับที่อันนั้นเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากผ้าพันคอพี่ปั้นซึ่งในทางของแฟชั่นเนี่ยก็เหมือนกับเป็นเครื่องประดับชิ้นหนึ่งในร่างกายของเรานะครับส่วนภายในครับเขาก็จะมีการใช้เฟอร์นิเจอร์ของแบรนด์นี้มาตกแต่งในพื้นที่ส่วนกลางไม่ว่าจะเป็นที่ชั้นหนึ่งนี้แล้วก็ไปจนถึงชั้นอื่นๆด้วยนะครับผม
อืม ครับ ครับ อ่า
รวมมูลค่าแล้วกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาทครับอย่างห้องนี้ครับจะพามาดูกันก็เป็นส่วนของล็อบบี้ที่เชื่อมโยงมาภายในตรงนี้
อืม
ตรงกลางห้องเนี่ยเขาจะวางแกรนด์เปียโนไว้ครับพี่ปั้น้
โอ
ซึ่งเปียโนชิ้นนี้เนี่ยนะครับถูกออกแบบโดย Fendi Casa เหมือนกัน
อ๋อครับ
เราจะสังเกตได้ว่าความแตกต่างเขาคือเรื่องของพื้นผิวเนี่ยเขาจะใช้พื้นผิวเป็นหนังจระเข้ครับซึ่งอันนี้ก็เป็นวัสดุที่เป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งของแบรนด์นี้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ถัดมาอยากจะพามานั่งโซฟาตัวนี้มากเลยโซฟาตัวนี้ในห้องนี้เนี่ยนะครับจะมีทั้งหมดสองชุดด้วยกันคือจะอยู่คนละมุมห้องและลักษณะการออกแบบเนี่ยนะครับจะเป็นแบบครึ่งวงกลมพี่ปั้นอย่าเพิ่งนั่งนะครับผม
อืม ครับ ครับ อืม ทำทำไมครับ
เพราะว่าโซฟาตัวนี้เนี่ยมีมูลค่าหนึ่งตัวอยู่ที่สามล้านบาท
สามล้าน
ครับผมอ่ะค่อยๆนั่งครับค่อยๆนั่งนะฮะ
เดี๋ยวขอขอขอค่อยๆนั่งนะ
รวมแล้วเนี่ยแค่เฉพาะห้องนี้เนี่ยมีวางสองตัวก็หกล้านบาทแล้วพี่ปั้นซื้อบ้านเดียวได้แล้วล่ะ
ขอบคุณ
ครับผมซึ่งไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์แค่สองชิ้นนี้นะครับผมยังมีชิ้นอื่นๆที่เราจะพาไปดูอีกที่เขาจะมีการตกแต่งในจุดต่างๆของพื้นที่ส่วนกลางนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
ขึ้นมาที่ชั้น หก นะครับ ชั้นนี้จะเป็นชั้นแรกที่มีส่วนของห้องพักอาศัยอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ที่ด้านนอกอาคารเนี่ยโซน
ครับ
outdoor เนี่ยจะเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะครับ
ใช่
อย่างตรงนี้ที่เราออกมาเดินเล่นเนี่ยระหว่างทางเนี่ยเราจะเห็นพวก sculpture ตกแต่งต่างๆนะฮะแล้วก็จะมีพวก
อืม
water feature ที่เป็นทางน้ำไหลระหว่างทางเดินเล่นได้นะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายมือขวามือของผมเนี่ยจะเป็นพื้นที่นั่งเล่นตามจุดต่างๆนะครับ
ครับ อืม
เราจะเห็นว่าทางโครงการเนี่ยเขามีการลงต้นไม้ใหญ่เอาไว้ให้ระหว่างพื้นที่นั่งเล่นตรงนี้แหละ
อืม
ซึ่งอย่างตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง เราก็สามารถมาใช้งานจริงจังได้เลย เพราะว่าเขามีร่มเงาจากต้นไม้อยู่นะฮะ
ใช่ครับ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยเขาเพิ่งเอาต้นไม้มาลงไงก็อาจจะไม่ได้เติบโตเต็มที่
ครับ
ซึ่งถ้าผ่านไปสักปีหนึ่งหรือสองปีเนี่ยผมว่าตรงนี้ก็จะค่อนข้างร่มรื่นทีเดียวนะครับผมและนอกจากพื้นที่สีเขียวที่อยู่ที่ชั้น
อืม ครับผม
หก ตรงนี้นะครับ ที่ชั้นหนึ่งเนี่ยก็มีด้วยเหมือนกันนะ เนื่องจากว่าตัวอาคารเนี่ยนะครับเขาจะมีระยะ
อืม
setback จากหน้า site ที่ดินประมาณ สามสิบ เมตรครับเขาก็เลยเอาพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมาทำเป็นพื้นที่สีเขียวที่อยู่ด้านหน้าโครงการนะครับ
ครับ
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขากำลังก่อสร้างอยู่ ซึ่งถ้าก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีพื้นที่เอาไว้ให้ลูกบ้านได้เดินเล่นอีกหนึ่งจุดนะครับที่อยู่ภายนอกอาคาร
อืม ครับ
ซึ่งรวมพื้นที่สีเขียวทั้งหมดทั้งโครงการนี้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ไร่ครับ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้พวกเราสองคนเนี่ยมาอยู่ที่ชั้น ยี่สิบเก้า นะฮะ หรือว่าห้อง
ครับผม
social club นั่นเองนะครับ
อ่าก็เป็นห้องสำหรับจิบชาจิบเครื่องดื่มอ่า
ใช่ จิบเครื่องดื่มเบาๆนะฮะอย่างห้องเนี่ยทางโครงการเขาจะเตรียมพวกส่วน
ครับผม
island pantry ตรงนี้ไว้ให้เลย
อืม
มีพวกสำหรับล้างจานล้างแก้วอะไรต่างๆได้ด้วย
ครับ อ่า
มาเตรียมของว่างเครื่องดื่มมานั่งกินกันได้นะครับ
ตรงนี้ ใช่ครับ
แล้วก็ข้างๆผมเนี่ยก็จะมีส่วนของฟังก์ชันโต๊ะพูลอยู่ด้วย ซึ่งเราก็สามารถชวนเพื่อนมาเล่นเกมแข่งขันอะไรต่างๆกันได้ มีพื้นที่นั่งเล่นรองรับค่อนข้างเยอะพอสมควรด้วยนะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ในพื้นที่นี้เนี่ยนะครับผมเฟอร์นิเจอร์ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็ใช้ของแบรนด์ Fendi Casa เหมือนกันนะครับอย่างตรงนี้นะครับมันจะมีมุมนั่งเล่นที่อย่างโต๊ะกลางนี้รวมไปจนถึงเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นโซฟาตรงนี้เนี่ยก็เป็นของแบรนด์
ครับ อืม
Fendi Casa เช่นเดียวกัน ซึ่งนอกจากพื้นที่นั่งเล่นภายในตรงนี้นะครับก็ยังมีพื้นที่ภายนอกด้วยให้เราสามารถจะมาจัดเป็นบาร์บีคิวปาร์ตี้
อืม
outdoor กันได้เพราะว่าโครงการเนี่ยเขาก็มีเตาบาร์บีคิววางเอาไว้ให้นะครับแล้วก็เรื่องของโต๊ะต่างๆเนี่ยมีทั้งโต๊ะยาวๆเอาไว้นั่งรับประทานอาหารรวมไปถึง
ใช่ ครับ
sunken seat เอาไว้นั่งชิลๆกันได้
ใช่
นะครับซึ่งนอกจากพื้นที่ตรงนี้แล้วนะครับที่ชั้นนี้เนี่ยก็มีส่วนกลางอีกจุดหนึ่งด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันครับ บริเวณนี้นะครับจะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำของโครงการนะครับที่อยู่ที่ชั้น
ครับ
ยี่สิบเก้า ครับลักษณะของสระเนี่ยนะครับเขาจะเป็นสระระบบเกลือรูปตัว L
อืม
นะครับผมซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ wing หนึ่งของตัว L
ครับผม
ตรงบริเวณปลายสระตรงนี้เขาจะมีบ่อจากุซี่อยู่นะครับผมแล้วการทำสระเนี่ยเขาทำเป็นแบบ
ครับ
Infinity Edge Pool ด้วยทำให้เวลาเราแช่น้ำอยู่เนี่ยเราสามารถมองออกไปภายนอกได้เต็มที่เลยไม่มีอะไรมาบดบังสายตานะครับ
อืม ครับ
แล้วก็พื้นที่ด้านข้างของสระเนี่ยจะมีทั้งส่วนนั่งเล่นที่เป็น Sunken Seat ตรงนี้
อืม
นะหรือว่าจะมานอนตรงนี้ก็ได้พี่ปั้นตรงนี้แดดกำลังดีเลยพี่ปั้นก็สามารถมานอนอาบแดดได้
ขอเย็นๆกว่านี้หน่อยแล้วกันนะ
<laughs> ก็ได้นะครับ
แล้วก็ส่วนของสระว่ายน้ำเนี่ยจริงๆแล้วตัวสระว่ายน้ำน่ะจะมีความยาวทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก เมตรนะเก้ง
ครับ
แต่ว่าส่วนที่สามารถออกกำลังกายยิงแบบยิงทางตรงได้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก
อืม
ยี่สิบสี่ เมตร ก็คือโซนนี้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็สระว่ายน้ำเนี่ยจะมีอยู่โซนนึงเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้จะเป็นส่วนของ semi outdoor
อืม
ซึ่งใครเนี่ยอยากจะมาว่ายตอนกลางวันเที่ยงๆแดดร้อนๆก็สามารถมาใช้งานตรงนี้ได้
อ่า ใช
แล้วก็ที่มุมปลายสระฝั่งนู้นนะจะเป็นส่วนของสระเด็กแยกเอาไว้ด้วยครับ
่ และที่ใกล้ๆกันกับสระว่ายน้ำเด็กนะครับผมตรงนั้นเนี่ยจะมีเคาน์เตอร์ที่เขาจะมีให้บริการเรื่องของผ้าเช็ดตัวให้กับลูกบ้านด้วยใครที่มาว่ายน้ำเนี่ยก็เบิกผ้าเช็ดตัวเช็ดเนื้อเช็ดตัวกันได้เลย
อืม อ่า ใช่
และนอกจากนี้นะครับยังมีห้องน้ำแยกชายหญิงที่ชั้นนี้เนี่ยที่ด้านในเขาจะมีห้อง steam เอาไว้ให้ด้วยครับแล้วก็ตรงบริเวณนู้นเราจะเห็นว่ามีบันไดคอนกรีตที่เป็นบันไดวนครับขึ้นไปที่ชั้น
ครับ
สามสิบ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับว่ามีอะไรนะครับ
ขึ้นบันไดวนมานะครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ชั้น สามสิบ นะฮะฟังก์ชันแรกที่จะเจอก็คือส่วนของห้องฟิตเนสออกกำลังกายนั่นเองนะครับ
ครับ อืม
จุดแรกที่ผมอยากให้คุณผู้ชมดูก็คือตรงนี้ฮะ ช่องแสงธรรมชาติ ทางโครงการเนี่ยเขาให้ตัวกระจกแผ่นใหญ่ออกมาแบบว่า oversize เลยนะครับ คือสูงจากพื้นเกือบจดฝ้าเพดานเลยเก้ง
อืม ครับ
แล้วก็ตำแหน่งเวลาเราออกกำลังกายเนี่ย ฝั่งนี้จะเป็นวิวของฝั่งทางทิศตะวันออกโครงการ หรือว่าโซนนี้ของเอกมัยนั่นเองนะฮะ
อืม ครับ
แล้วในห้องโครงการเนี่ยอาจจะให้เครื่องออกกำลังกายมาไม่ได้จำนวนเยอะมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจำนวนยูนิตลูกบ้านอยู่ที่
อืม
สองร้อยสามสิบห้า ห้อง
อืม
ก็จะเป็นส่วนของเครื่องออกกำลังกายแบรนด์เทคโนโลยีมาให้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจะมีเครื่องออกกำลังกายชิ้นหนึ่งยังไม่ได้มา
ครับคือ
ก็คือตัว Bike Simulator
จะอยู่ตรงไหนครับ
โครงการเขาแจ้งมาว่าอาจจะอยู่ตรงประมาณกลางๆห้องนี้นะครับ
อ๋อก็คือจะมาหนึ่งตัวตัว
ใช่ครับตัวนี้
Bike Simulator นะครับซึ่งนอกจากห้องนี้นะครับผมใกล้ๆกันตรงนี้เราจะเห็นว่ามีประตูอีกบานหนึ่งที่สามารถเดินเชื่อมไปได้อันนั้นเนี่ยคือห้องโยคะ
ใช่ครับ อืม ครับ
ที่ลูกบ้านเนี่ยสามารถที่จะมาจองคลาสหรือว่ามาพาคุณครูสอนโยคะเนี่ยมาทำเป็นคลาสส่วนตัวตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ใกล้ๆกันครับถ้าเราเดินออกไปด้านนอกเนี่ยนะครับจะมีอีกห้องหนึ่งก็คือห้องกอล์ฟ
อืม ครับผม
simulator อันนี้สำหรับคนที่ชอบเล่นกอล์ฟก็มาฝึกเล่นกอล์ฟกันได้เลยนะครับ ทำไม
อะไร
ทำไม
อะไรครับ
วายไงนี่วาย
อ๋อ โอเคครับ
นี่เพราะว่าห้องนี้ครับเป็นห้อง Exclusive Lounge นะครับที่ให้ลูกบ้านเนี่ยมานั่งเล่นจิบไวน์หรือจิบเครื่องดื่มอะไรกันได้นะครับเพราะว่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งของอาคารที่อยู่ที่ชั้น
ครับ อ๋อครับผม
สามสิบนี่แหละซึ่งนอกจากส่วนออกกำลังกายแล้วก็มีส่วนให้มานั่งเล่นตรงนี้นะครับผม
อ่ะ ครับ
ซึ่งนอกจากส่วนที่เอาไว้เป็นพื้นที่นั่งเล่นแล้วเนี่ยยังเชื่อมโยงกับห้องนี้ที่เป็นห้อง Meeting Room ด้วย
ครับ
โดยเวลาเรามาใช้เนี่ยนะครับเขาจะมีประตูเป็นประตูบานสวิงแบบนี้พี่ปั้น
อืม
สองบานจริงๆมีอยู่มีอยู่สามคู่ก็คือเปิดปิดเพื่อกั้นให้เป็นสัดส่วนมีความเป็นส่วนตัวได้นะครับ
อ๋อ กั้น partition ได้ ครับ แล้วนอกจากนี้นะครับ ห้อง Exclusive Lounge เนี่ยผมมองว่าได้วิวค่อนข้างดีด้วยนะโดยตำแหน่งที่ว่าเวลาเรามานั่งใช้งานเนี่ย
อืม
ก็คือจะมองไปทางชานชาลา บี ที เอส ทองหล่อนะฮะ
อ๋อเป็นแนวเลยนะ
แล้วก็จะเห็นแนวของตึกสูงต่างๆบนเส้นสุขุมวิทอะไล่เรียงระดับสายตากันไปนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าตอนกลางคืนตึกเหล่านี้เปิดไฟนะครับ เราจะได้ city view ที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับ ห้องตัวอย่างในโครงการเนี่ยเขาทำออกมาให้ดู สอง ห้องด้วยกันนะครับโดยห้องแรกก็คือห้อง
ครับ
one bedroom ขนาดอยู่ที่ สี่สิบสอง ตารางเมตรนะครับ ห้องเนี่ยปัจจุบันราคาขายเริ่มต้นอยู่ที่ สิบจุดเก้า ล้านบาทนะครับ โดยห้องนี้นะครับจะเป็นห้องหน้ากว้างประมาณ เจ็ด เมตรนะครับ เข้ามาด้านในทางขวามือจะเป็นมุมตู้เก็บเครื่องซักผ้าให้อยู่นะครับ แล้วก็จะเจอกับพื้นที่ของโซนครัวก่อน ซึ่งรูปแบบครัวเนี่ยจะเป็นครัวเปิดนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับพื้นที่รับประทานอาหาร ห้องนั่งเล่น แล้วก็ระเบียงอยู่ด้วยกันครับ ส่วนห้องนอนนะครับจะมีการกั้นประตูบานทึบเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันห้องน้ำในตัว แล้วก็มีส่วนของอ่างอาบน้ำมาให้ด้วยนะครับ
แต่สำหรับห้องตัวอย่างที่เราจะพาคุณผู้ชมมาดูนะครับก็คือห้องนี้เป็นห้อง
ครับ
two bed ขนาดประมาณ แปดสิบหก ตารางเมตรนะครับห้องนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ล้านบาทนะครับผมแล้วก็ลักษณะการขายของห้องโครงการนี้เขาจะขายเป็นแบบ
ครับ
fully fitted นะครับโดยเขาจะให้เฟอร์นิเจอร์อะไรมาบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆบอกไปทีละจุดนะครับผมอย่างจุดแรกเนี่ยเราเปิดประตูเข้ามาตรงนี้เขาจะให้เป็น
อืม
digital door lock นะครับแต่ว่าก่อนที่ผมจะเข้ามาในห้องเนี่ยจะสังเกตว่าหน้าห้องเขาจะมี
อืม
mailbox ติดตั้งมาให้ด้วย
ครับ
นั่นหมายความว่าจะมีพนักงานครับมาส่งจดหมายเอาไว้ที่หน้าห้องเราได้เลย
อ่า
เราไม่ต้องลงไปเอาด้านล่างแล้วนะครับแล้วก็พอเข้ามาในห้องนะครับจะมีตู้อยู่สองฝั่ง
ครับผม อืม
ฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเอาไว้สำหรับวางพวก accessory อะไรต่างๆ ของเจ้าของห้องนี้ได้นะครับ
อ่า แขวนกุญแจก็ได้วาง
ใช่วางแว่นวางอะไรพวกนี้ได้นะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะครับจะเป็นตู้ที่เขาบิวไว้ให้แบบนี้เหมือนกันนะครับผมโดยตู้เนี่ยจะเป็นแบบบาน
แว่นกันแดดเนาะ ครับผม
high gloss เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายแล้วเปิดออกมาเนี่ยเขาก็จะมีพวกช่องอะไรต่างๆเนี่ยให้เราเก็บของเก็บอะไรได้เก็บรองเท้าอะไรตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ความสูงพื้นถึงฝ้าเพดานครับบริเวณนี้ด้านบนจะมี
อืม อ่า เก็บรองเท้าได้
air conceal อยู่นะครับทำให้พื้นถึงฝ้าเพดานตรงส่วนนี้จะอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เมตรแต่ถ้าเดินมาครับความสูงในห้องส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะสูงอยู่ที่
ครับ
สาม เมตรครับผมแล้วก็จะสังเกตได้ว่าช่องเปิดของเขาที่เขาให้มา
อืม
ตรงนี้เป็นบานกระจกบานเลื่อนที่สูงจากพื้นถึงฝ้าเพดานเลยทำให้แสงธรรมชาติส่องมาได้เต็มที่แล้วถ้าอยู่ห้องวิวดีๆเนี่ยนั่งเล่นแล้วก็มองวิวออกไปด้านนอกได้แบบไหนครับ
โอ้โห ครับ ใช่ตัวโครงการเนี่ยด้านนอกเนี่ยราวกันตกเขาให้เป็นกระจกนิรภัยด้วยก็คือเราสามารถมองวิวออกทะลุไปได้เต็มที่นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของพื้นที่ด้านนอกของโครงการเนี่ยที่เราเก็บ
อืม ครับ
condensing unit air นะครับปกติแล้วเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยทางโครงการหลายๆโครงการเนี่ยมักจะคิดพื้นที่เนี่ยอยู่ในโฉนดด้วย
อืม เกือบทุกโครงการเลยที่เจอใช่
เกือบทุกโครงการแต่ว่าโครงการเนี่ยด้านนอกส่วนที่เก็บ compressor air เขาไม่มาคิดอยู่ในโฉนดพื้นที่ขายนะครับก็เรียกว่า
อ๋อคือไม่ได้อยู่ในโฉนดเลย
เป็น benefit ให้ลูกบ้านไปเลย
สำหรับการจัดฟังก์ชันต่างๆในห้องนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากห้องนี้เป็นห้อง two bed ที่หน้ากว้างประมาณ สิบห้า เมตรเลยพี่ปั้น
กว้างมาก
ดังนั้นเนี่ยเขาเลยสามารถที่จะจัดฟังก์ชันต่างๆเชื่อมโยงกันในแนวยาวได้นะครับอย่างฝั่งนึงเนี่ยก็จะเป็นส่วนพื้นที่นั่งเล่นดูทีวีนะครับตรงนี้ก็เชื่อมโยงมากับส่วนนั่งรับประทานอาหารที่เขาจะวางโต๊ะรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้เหมาะแล้วนะแล้วก็วางที่นั่งได้ประมาณสัก
ครับผม อืม ครับ
หกถึงแปด ที่นั่งนะครับผมแล้วก็บริเวณนี้ครับจะสังเกตว่ามีจอ อยู่จอหนึ่งเป็นจอเล็กๆ อันนี้ไม่ใช่ทีวีนะ
อืม ครับผม
อันนี้เขาเรียกว่า video door phone ครับ ที่ทางโครงการเนี่ยเขาจะติดตั้งไว้ให้ลูกบ้านทุกห้องเลยนะครับฟังก์ชันของเขาก็คือเวลาลูกบ้านเนี่ยอยากจะติดต่อกับ
ครับ
concierge เนี่ยไม่ต้องเดินลงไปข้างล่าง
อืม
เพียงแค่ใช้อันนี้ติดต่อไปเผื่อจะอยากสอบถามเรื่องบริการ
อา
หรือบางทีเนี่ยเรามีการฝากของไว้ข้างล่างเนี่ยก็อาจจะโทรไปถามเขาว่าไอ้ของมาถึงหรือยังอะไรแบบนี้ก็ติดต่อกับทาง
ใช่
concierge ได้เลยผ่านตัวนี้นะครับ
ครับผม แล้วก็อย่างตัวพื้นเนี่ยในห้องนั่งเล่นหรือ common area เนี่ยเขาจะให้เป็นพื้น
อืม
engineering wood นะ สีไม้โอ๊กแบบนี้นะครับแต่ว่าพอเราข้ามมาที่ส่วนของครัวเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นตัวพื้น
อืม ครับ
porcelain marble ซึ่งเขาจะให้เป็นลายหินอ่อนสีขาว
อืม
แล้วก็เป็นแผ่นใหญ่แบบเมตรยี่สิบแบบนี้เลย
ครับ
ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนของพื้นที่ครัวนะฮะ ซึ่งรูปแบบเขาให้มาเป็นครัวเปิดนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถกั้นเป็นครัวปิดได้เนาะ
อืม ใช่พื้นที่ตรงนี้ไปกั้นเพิ่ม
ถ้าใครอยากจะทำอาหารจริงจังนะ ทีนี้เรามาดูครัวกันบ้างว่าเขาให้อะไรนะครับ
อืม
ก็คือครัวเนี่ยเขาจะให้เป็นพื้นที่ตัว L แบบนี้นะครับ ก็คือทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลย
ครับ
อย่างด้านบนเนี่ยก็จะเป็นพวกชุดตู้ต่างๆ หน้าบานเป็นลาย high gloss นะครับ มีตัวมุกเงาๆหน่อยๆนึง
ครับ ใช่
ก็สามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ส่วนตัว backsplash แล้วก็ส่วน top ครัวเนี่ยจะเป็นหินควอตซ์สีขาว
อืม
ซึ่งเขาจะให้เป็นแผ่นใหญ่เช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็จะเป็นสีเดียวลายเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ส่วนของตัวเตานะครับ ก็คือตัว hob แล้วก็ตัว hood แล้วก็เตาอบเนี่ยเขาจะให้เป็นของยี่ห้อ Copper Bush มาให้เลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็ยังมีพวกพื้นที่การเก็บของต่างๆเนี่ยอีกหลายมุมเหมือนกัน ก็สามารถเก็บของในอุปกรณ์ทำครัวได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็โครงการเนี่ยก็คือให้ตัวตู้เย็นฝั่งนี้มาด้วย
อืม อ๋อให้ตู้เย็นมาด้วย
อ่าให้ฟิตเข้ากับพื้นที่ตรงนี้เลยก็ตัวนี้จะได้เป็นของยี่ห้อซัมซุงนะฮะ
ครับผม ก็เป็นลักษณะของบานเปิดคู่แบบนี้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ถัดมาจากส่วนครัวครับ ด้านนี้ครับ เชื่อมโยงกับส่วนรับประทานอาหารโครงการเนี่ยเขามีการ
ครับ
build pantry ตรงนี้ไว้ให้ด้วยนะครับผม
อืม
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่บางทีเราทำอาหารเสร็จแล้วเนี่ย เรามาวางพักตรงนี้ก่อนก็ได้ หรือเอาไว้วางพวกเครื่องดื่มอะไรก็ได้นะครับผม
ใช่
โดยด้านล่างตรงนี้เขาจะมีพวกช่องเก็บของต่างๆ รวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างอันนี้ครับมีเตาไมโครเวฟของ
อืม ครับ
Copper Bush โครงการให้มาเลยนะ
ครับ
แล้วก็จะมีตู้แช่ไวน์ของเทก้ามาให้ด้วยนะครับ
อืม
ถัดมาใกล้ๆกันครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีบานตู้อยู่ครับพี่ปั้น
ครับ
เปิดออกมานี่ครับ ตรงนี้คือพื้นที่สำหรับใส่เครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้านะครับ
อ๋อ
ที่โครงการเขาให้เครื่องซักผ้าและอบผ้าของเทก้าไว้ให้เลยแบบนี้นะครับผม
อืม
แล้วก็ด้านในตรงนี้เขาจะมีการติดตั้งช่องระบายอากาศสำหรับดูดอากาศออกไปด้านนอกให้ด้วยครับ
แล้วก็พื้นที่ถัดมานะครับจะเป็นส่วนของตรงกลางห้องนะฮะตรงฝั่งซ้ายมือของผมเนี่ยจะเป็นฟังก์ชันห้องน้ำนะฮะซึ่งฟังก์ชันห้องน้ำเนี่ยเขาก็มีการแยกส่วนแห้งแล้วก็ส่วนเปียกเอาไว้ให้ด้วย
ครับ
ก็คือส่วนเปียกเนี่ยมีฟังก์ชันสามารถอาบน้ำได้นั่นเอง
ใช่
กรณีที่มีแขกไปใครมาเนี่ยตำแหน่งมาใช้ห้องน้ำก็คือตำแหน่งตรงนี้แหละครับผม
ครับผม
แล้วก็ตำแหน่งห้องน้ำเนี่ยห้องนี้เป็นห้อง two bed
อืม
ตรงข้ามจะมีส่วนของห้องนอนเล็กอยู่เดี๋ยวไปดูห้องนอนเล็กกันนิดหนึ่งนะฮะ
อืม ครับผม
ซึ่งห้องนอนเล็กอ่ะจริงๆในโครงการเนี่ยเขาจัดเป็นห้องเปล่านะฮะเราสามารถมาแต่งเองกรณีที่อยู่คนเดียวก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงานได้นะครับแต่ว่าห้องตัวอย่างจัดให้ดูว่าตำแหน่งห้องนี้สามารถวางเตียง
อืม ใช่
queen size ได้แล้วก็มีตัวตู้เสื้อผ้าแล้วก็พื้นที่โต๊ะทำงานปลายเตียงแบบนี้ได้แต่ว่าห้องนอนเล็กเนี่ยก็ยังได้ตัวหน้าต่างบานใหญ่เหมือนกันเหมือนกับส่วนห้องนั่งเล่นนะครับ
ใช่ อืม ครับ ใช่ครับ ถัดมาครับตรงนี้เราอยู่ที่ห้อง Master Bedroom นะครับผมซึ่งพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพอเปิดประตูเข้ามามันจะเป็นโถงทางเดินนิดนึงก่อนนะครับโดยด้านข้างตรงนี้ครับถ้าคุณผู้ชมเดินเข้ามาเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่เว้าเข้ามาสามารถ
ครับผม
build เป็น walk-in closet ได้ ซึ่งโครงการเนี่ยนะครับเขาจะมีการทำประตูบานเลื่อนบานนี้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับพอเข้ามาด้านในเนี่ยเขาก็จะบิวเป็นตู้เสื้อผ้าให้เป็นรูปตัว
อืม
L แบบนี้เลยนะครับผมลักษณะและสีสันอะไรแบบนี้เลยครับผมโดยพื้นที่ตรงนี้จะอยู่ด้านหน้าของห้องน้ำครับซึ่งด้านในของห้องน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าเขาให้อะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยคือเรื่องของสีสันการตกแต่งเนี่ยเขาจะเน้นเป็นโทนของสีหินอ่อนหมดเลย โดยจะมีทั้งเป็นกระเบื้องพอร์สเลนลายหินอ่อน แล้วก็จะมีหินอ่อนแท้ๆด้วยนะครับผมอย่างด้านบนเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับจะเป็นหินอ่อนที่มีชื่อว่า Black Emperodo นะครับผมแล้วก็ตัวอ่างล้างหน้าเนี่ยเขาจะให้เป็นของ Villeroy and Boch มานะครับถัดมาตรงนี้ครับจะเป็นโถสุขภัณฑ์ที่เป็นโถสุขภัณฑ์ชิ้นเดียวเลยนะครับแบรนด์เดียวกันเลยก็คือ Villeroy and Boch เช่นเดียวกัน ถัดมาด้านในสุดตรงนี้ครับจะเป็นส่วนของ shower box นะครับที่โครงการเขาจะติดตั้งกระจกกั้นส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อยเป็นลักษณะของบานสวิงแบบนี้นะครับผมแล้วก็ด้านในเนี่ยจะมีทั้ง hand shower แล้วก็ rain shower ไว้ให้ ส่วนเครื่องทำน้ำร้อนเนี่ยนะครับทางโครงการเขาจะติดตั้งระบบเทอร์โมสแตทเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ในห้องน้ำที่อยู่ในห้อง Master Bedroom นี้เนี่ยนะครับเขาจะมีอ่างอาบน้ำไว้ให้ด้วยครับ
แล้วก็เข้ามาโซนด้านในนะครับจะเป็นโซนสำหรับพื้นที่วางเตียงนั่นเองนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าตัวห้องนอนเนี่ยตรงนี้จะกว้างมากๆเลยนะฮะเพราะว่าห้องนอนเนี่ยเขาไม่ได้มีฟังก์ชันส่วนของระเบียงก็เลยได้ความกว้างเต็มที่เลยนะฮะอย่างพื้นที่ตรงฝั่งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทางห้องตัวอย่างเนี่ยเขาวางเป็นโต๊ะข้างหัวเตียงเอาไว้
อืม ยังไงครับ อ๋อ ครับ อืม
แต่เราสามารถทำเป็นมุมโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้นะเพราะว่าตำแหน่งจะอยู่ไม่ไกลกับตัวพื้นที่
อ่า
walk-in closet ต่างๆนะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่สำหรับวางโต๊ะหัวเตียงแหละ
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ย เรียกว่าสเปซเนี่ยค่อนข้างดีนะ แล้วตรงด้านหลังเก้งเนี่ยจะมีตัวหน้าต่างบานกระทุ้งมาให้ชุดหนึ่งครับผม
ใช่
แล้วก็ด้านปลายเตียงเนี่ยเราสามารถทำเป็นพวกชั้นวางทีวีต่างๆ รวมไปถึงมุมโต๊ะนั่งอ่านหนังสือหรือทำงานในห้องนอนนี้ก็ได้ครับ
ครับแต่ว่าในความเป็นจริงนะพี่ป้านพื้นที่ด้านข้างเตียงตรงนี้มันยังเหลือพอให้เราทำเป็นเหมือนโต๊ะเคาน์เตอร์สำหรับ
อืม นั่งทำงานอีกชุดหนึ่ง
ทำงานใช่เนื่องจากว่าห้องนี้มีวิวดีไงบางทีเราอยากนั่งทำงานไปแล้วก็มองวิวด้านนอกไปได้
อ่า วิวทองหล่อ
ใช่ครับ แล้วเราก็เดินดูโครงการกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าผมให้พี่ปั้นเลือกหนึ่งอย่างที่ชอบที่สุดเกี่ยวกับโครงการนี้พี่ปั้นเลือกอะไรครับ
สำหรับผมนะครับผมชอบเรื่องความคุ้มค่าของราคา
อืม
นะฮะถ้าวันนี้เรามาหาคอนโดมิเนียมมือหนึ่งในย่านทองหล่อหรือสถานีทองหล่อนะครับในช่วงต้นๆเนี่ยเราจะพบว่าราคาต่อตารางเมตรปัจจุบันที่เรามักจะเจอกันนะจะเริ่มต้นเกือบเกือบ
ครับ
สามแสน บาทต่อตารางเมตร
อืม
ไปจนถึง สี่แสน กว่าบาทก็มี
อืม
นะครับแต่ว่าโครงการนี้ณวันที่เราเข้ามาเนี่ยราคาเฉลี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ สองแสนหกหมื่น บาทต่อตารางเมตร
ครับ
ทีนี้พอราคาถูกกว่าเพื่อนบ้านนะฮะเราอาจจะกังวลว่าได้ของไม่ดีกว่าหรือเปล่า
อืม อืม
แต่จากที่เราได้เข้ามาดูแล้วอะตั้งแต่พื้นที่ส่วนกลางต่างๆที่เขาตกแต่งด้วยหินอ่อนหินธรรมชาติเกือบทั้งหมดเลย
อืม ครับ
รวมไปถึงตัวแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ชั้นนำของโลกอย่าง
อืม
Fendi Casa
ครับ
ที่เขาลงงบไปประมาณ เจ็ดสิบ กว่าล้านบาทก็
อ่า
เรียกว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะแล้วก็พื้นที่ส่วนกลางหลักๆก็คือ
ครับ
Top Facility ชั้น ยี่สิบเก้า สามสิบ
อืม
รวมไปถึงห้องด้วย ในห้องเนี่ยผมมองว่าต่อให้เป็น fully fitted ก็จริง แต่ของเนี่ยอย่างแรกที่เราเปิดมาแล้วประทับใจ ตัวผมประทับใจนะก็คือเรื่องของกระจก
อืม ครับ
กระจกในโครงการเนี่ยเป็นแบบ full height สาม เมตร ซึ่งมันไม่มีพวกวงกบหรือเฟรมอะไรมาคั่นสายตาเวลาชมวิว
อืม อืมอืม
อันนี้คือสิ่งแรกที่ผมชอบ
ครับ
รวมไปถึงสเปคต่างๆในห้องก็จะได้ของแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ค่อนข้างชื่อดังด้วย Copper Bush
อืม อืม
Villeroy and Boch เอ่อ Gizzi อะไรต่างๆพวกนี้ก็คือเรียกว่าสมกับราคาของที่เป็นโครงการ
อืม
Super Luxury ทำให้ผมชอบเรื่องของความคุ้มค่าของราคาในโครงการนี้ครับอ่าและเก้งนะครับให้เลือกหนึ่งอย่างในโครงการเนี่ยเก้งชอบเรื่องอะไรครับ
อืม สำหรับผมเนี่ยผมชอบเรื่องของความคุ้มค่าเหมือนกันนะครับพี่ปั้นแต่ว่าอย่างพี่ปั้นเนี่ยเป็นคุ้มค่าในเรื่องของของที่โครงการให้มาแต่ผมเนี่ยจะชอบในเรื่องของทำเลครับ
ใช่ อืม
เนื่องจากว่าทำเลเนี่ยเป็นทำเลทองหล่อนะแต่ว่าโครงการเนี่ยถือว่าเป็นโครงการที่อยู่ในรัศมีของรถไฟฟ้าทองหล่อที่ไม่ไกลจนเกินไปประมาณ
อืม
สองร้อยถึงสามร้อยเมตร
สองร้อยกว่าเมตร
ผมถือว่าเป็นระยะที่เดินได้สะดวกนะ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเขามีการทำสกายวอล์กเชื่อมจาก บี ที เอสทองหล่อเนี่ยมาลงตรงด้านหน้าปากซอยสุขุมวิท
อืม
ห้าสิบเจ็ด ด้วยนะโดยเขาจะเปิดใช้บริการอย่างเต็มรูปแบบเนี่ยช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้แล้วก็ทำให้คนที่อยู่ในโครงการนี้เดินออกไปปากซอยแค่ประมาณสักร้อยกว่าเมตร
ครับผม
แล้วก็เดินขึ้นสกายวอล์กไป บี ที เอส ได้เลยอันนี้สะดวกมากนะครับผมและนอกจากนี้ครับสำหรับคนที่ใช้รถนะครับบนเส้นสุขุมวิทเนี่ยไม่ว่าเราจะมาจากทางเอกมัยหรือมาจากทางพร้อมพงษ์เนี่ยนะครับตรงบริเวณใกล้ๆกับซอยสุขุมวิท
อืม ครับ
ห้าสิบเจ็ด เนี่ยเขาจะมีจุดกลับรถทั้งสองฝั่งเลย
อ่า ใช่
ทำให้ขับรถจะกลับรถมายังซอยเนี้ยก็ไม่ยากจนเกินไปส่วนตำแหน่งของโครงการนะครับที่อยู่ในซอยสุขุมวิท ห้าสิบเจ็ด เนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นซอยตันเนี่ยแต่ผมก็มองว่าจะช่วยในเรื่องของความไม่พลุกพล่าน แล้วก็เป็นส่วนตัวด้วย ซึ่งก็สอดคล้องกับบริบทของโครงการที่เป็นโครงการระดับ
อืม
Super Luxury ที่เน้นความเป็นส่วนตัวไม่วุ่นวายนั่นเองครับ
ครับ สำหรับราคาเริ่มต้นของโครงการนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ สิบจุดเก้า ล้านบาทนะครับและมีราคาเฉลี่ยทั้งโครงการเนี่ยอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น บาทต่อตารางเมตรนะครับ
ครับ
และโครงการเนี่ยจะมีการเปิดตัว Grand Open House ในวันที่ เก้าถึงสิบ พฤศจิกายนนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็โครงการเนี่ยเขามีโปรโมชั่นมาให้ด้วยนะครับซึ่งรายละเอียดของโปรโมชั่นจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ที่ description ด้านล่างไว้ให้นะครับ
ครับและสำหรับใครนะครับที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการนี้ครับสามารถเข้าไปอ่านรีวิวเจาะลึกกันได้ที่เว็บไซต์ think of living dot com นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe รายการของพวกเราทาง YouTube ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ The Sneak แอบย่องส่องอสังหาก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ